จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อเมลงวันออกมาทำร้ายผู้คน สวัสดีครับผม zombi man จากช่อง zombi man วันนี้ผมจะมาสปอยหนังเรื่อง I Fly Rampant the City ให้ผู้ชมได้ฟังกันนะครับ แต่ก่อนจะไปรับชมกันผมขอศูนย์ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ส่วนคนที่ยังไม่ได้ดูหนังเรื่องนี้มาก่อน ก็ไม่ต้องไปเสียเวลาไปหาดูเลยครับหนังมันกากกระโปกและปัญญาอ่อนเกินไป แค่ฟังผมสปอยก็รู้เรื่องเลยครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลย เริ่มเรื่องมาก็ได้มีเมลงวันตัวหนึ่ง และมันก็ได้เข้าไปทำร้ายวัวตัวหนึ่งด้วยความโหดร้ายและทารุณ หลังจากที่มันได้ฆ่าวัวตัวนั้นเล ก็ได้มีชายคนหนึ่งโผล่ออกมาและเข้าต่อสู้กับเจ้าเมลงวัน ซึ่งผมจะเรียกชายคนนี้ว่านายเขียวละกัน หลังจากนั้นนายเขียวก็พลาดท่าโดนเจ้าเมลงวันกัดจนตัวขาดครึ่ง ต่อมาเจ้าเมลงวันก็ได้บุกเข้าไปในเมืองและจัดการระเบิดเมืองจนราบคาบ ชายคนหนึ่งเลยใช้ปืนยิงใส่เจ้าเมลงวัน แต่เจ้าเมลงวันก็สามารถหลบกระสุนปืนได้ ทำให้กระสุนปืนไปโดนรถตำรวจจนระเบิด ชายอีกคนที่อยู่ไถนั้นเลยใช้วิชาไรเดอร์คิกใส่เจ้าเมลงวัน แต่ก็โดนเจ้าเมลงวันสวนกลับมาด้วยวิชาเดอะวาร์ปจากเรื่องสตาร์เทรคจนตัวขาดกระจุย และหนังก็ตัดไปที่ฆาตกรหน้ากากหมูคนหนึ่งที่กำลังใช้มีดเสียบไปที่เจ้าวอลนัทจากเกมพืชปะทะซอมบี้ทำให้เจ้าวอลนัทส่งเสียงกรีดร้องขึ้นมา และหนังก็ตัดกลับไปที่เด็กคนหนึ่งที่ถูกเจ้าเมลงวันฆ่าจนตัวระเบิด ชายคนหนึ่งที่มาเห็นเข้าก็คิดจะหนีแต่ก็ถูกเจ้าเมลงวันระเบิดตายไปอีกคน ทันใดนั้นก็มีบอลลูนขนาดยักษ์ลอยขึ้นมาบนท้องฟ้า ซึ่งข้างบนก็มีนายเขียวที่กำลังช่วยชายหัวฟ้าอยู่บนนั้นด้วย สร้างความตกตะลึงให้เจ้าเมลงวันเป็นอย่างมากว่าพวกเหี้ยนี่รอดมาได้ยังไง แต่เพราะแรงงอดึงที่มีมากเกินไป เลยทำให้มือของนายเขียวขาดออก และหนังก็ตัดไปที่อีกหนึ่งอาทิตย์ต่อมา ทันใดนั้นก็มีมือสไนเปอร์คนหนึ่งโผล่ออกมา พร้อมปืนสไนเปอร์ของเขา และมือสไนเปอร์คนนั้นก็ได้ใช้ปืน เอ เค สี่สิบเจ็ด ยิงไปที่ชายหัวฟ้า จนทำให้นายหัวฟ้าร่วงลงมาจากบอลลูน และมันก็ยังทำให้บอลลูนของนายเขียวระเบิดเป็นจุณ ด้วยเหตุผลอะไรสักอย่างเพราะกูเองก็ไม่รู้เหมือนกัน กูมีหน้าที่แค่เอาหนังที่กูคิดว่ามันสนุกดีเอามาสรุปให้พวกมึงฟังก็แค่นั้น โอเคต่อต่อ ซึ่งหนังก็ได้เฉลยออกมาว่า ความจริงเลนั้นมือสไนเปอร์เทที่จริงเลก็คือเพื่อนสมัยตอนป หนึ่ง ของนายเขียวกับนายหัวฟ้าที่เคยถูกพวกเขาทั้งสองรุมบูลลี่อยู่เป็นประจำ มือสไนเปอร์เลยกลับมาฆ่าทั้งสองคนเพื่อเป็นการแก้แค้นอ ซึ่งหนังก็ได้เฉลยออกมาว่า ความจริงเลเจ้ามือสไนเปอร์ก็คือคนที่เจ้าเมลงวันจ้างมาเพื่อลอบสังหารนายเขียวนั่นเอง หลังจากผ่านเหตุการณ์ในครั้งนั้นไปสามวัน ก็ได้มีสุนัขสีน้ำตาลตัวหนึ่งเดินเล่นอย่างสบายใจผ่านซากรถซากศพมากมาย ซึ่งก็น่าจะเป็นฝีมือของเจ้าเมลงวัน แต่ทันใดนั้นก็ได้มีเสียงของอะไรบางอย่างดังขึ้นมา ใกล้ๆกับบริเวณที่เจ้าหมายืนอยู่ เมื่อเจ้าหมาหันไปมองก็ปรากฏว่าที่มาของเสียงมันดังมาจากร่างของนายเขียวที่ตอนนี้อยู่ในสภาพปางตาย นายเขียวได้พยายามขอร้องให้เจ้าหมาเข้ามาช่วย เจ้าหมาที่เห็นสภาพของนายเขียวเล็กมันก็ได้เดินมาใกล้ๆนายเขียวพร้อมยื่นอะไรบางอย่างให้ก่อนจะรีบเดินหนีไป สิ่งที่เจ้าหมายื่นให้นายเขียวก็คือระเบิดไดนาไมต์ที่ถูกจุดเลนั่นเอง นายเขียวที่เห็นดังนั้นก็ได้ส่งเสียงกรีดร้องด้วยความตกใจก่อนจะถูกระเบิดร่างจนตายคาที่ ส่วนเจ้าหมาก็ได้เดินหายไปโดยไม่ได้สนใจเสียงระเบิดที่ดังมาจากทางด้านหลัง และหนังก็จบลงเพียงเท่านี้ และหนังเรื่องนี้ก็ได้คะแนนจากเว็บ ไอ เอ็ม ดี บี ไปที่ สิบจุดเก้า เต็ม สิบ คะแนน ส่วนในเว็บ Rotten Tomato ก็ได้คะแนนจากฝั่งนักวิจารณ์ไปที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และคะแนนฝั่งคนดูก็ได้ไปถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เช่นกัน และเช่นเคยครับ ถ้าหากใครชอบวิดีโอนี้ก็ช่วยกันกด dislike ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆ มีประโยชน์ต่อสังคมอีกครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าถ้ากูไม่ขี้เกียจอีกนะ สวัสดีครับ